ครับสวัสดีครับ นี่คือภารกิจ Volunteer Blood Donor Give Blood Give Life กับพวกเรา PBL สิบสาม ย้ำนะครับ PBL สิบสาม ภารกิจที่จะนำท่านไปค้นหาคนใจดีมาบริจาคโลหิตกับเรา ไปกันเลย และตอนนี้นะครับเราได้เดินทางมาถึงที่นี่กันแล้วกับ
ถนนคนเดินสงขลาแต่แรกค่ะ
ถนนคนเดินสงขลาแต่แรกครับ
ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราก็จะมาตามหาผู้ใจดีที่จะไปร่วมบริจาคโลหิตกับเรากันค่ะ
หนุ่มสาวที่เดินผ่านไปผ่านมาทางนี้นะครับ ถ้าคุณอายุ สิบเจ็ดถึงหกสิบ ปี และมีใจที่อยากช่วยเหลือผู้ป่วยที่ขาดแคลนเลือดนะครับ เรามาร่วมกันช่วยเหลือผู้ป่วยกันกับ PBL สิบสาม Give Blood Give Life
Was that he loved me very much. He was my hero in disguise.
สวัสดีครับ พวกเรามาจากคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ครับ ขอเชิญทุกท่านนะครับที่มีความสนใจในเรื่องราวของการบริจาคโลหิต หรือว่าอยากจะรู้ว่าการบริจาคโลหิตเป็นยังไงนะครับลองมาพูดคุยกับพวกเราแล้วก็ไปบริจาคโลหิตด้วยกันครับ
ค่ะ มาเข้าร่วมมาเข้าร่วมเป็นสมาชิกในโครงการเรานะคะ แล้วก็ไปบริจาคโลหิตเพื่อสังคมกันค่ะ
And I'm glad that I gave it to him, 'cause now everything's fine.
ครับก็นี่เป็นข้อมูลเกี่ยวกับการบริจาคโลหิตนะครับ สามารถไปบริจาคได้ครับ
นี่ค่ะก็จะเป็นตารางเวลาที่รับบริจาคหรือว่าจะไปที่โรงพยาบาลก็ได้
เดี๋ยวรบกวนขอชื่อ และอย่าลืมไปบริจาคโลหิตกับเรานะครับ ได้อีกหนึ่งคนแล้วครับ คนใจดีที่จะมาบริจาคโลหิตกับเรา
หรือไม่ถ้าเกิดว่าพี่บริจาคแล้วพี่จะโทรมาหาหรือว่า หรือว่าไปที่เข้ามาในเฟซบุ๊กเลย
ถ้าในมอก็เวลาแปดโมงถึงสี่โมงอย่างเงี้ยครับวันไหนก็ได้ที่พี่สะดวก
ได้ทุกวันเสาร์อาทิตย์แบบ
อ๋อมีบัตรบริจาคโลหิตด้วยนะ
โชว์โชว์หน่อย
โชว์ครับโชว์ครับอ่า ที่เขามี โอ อาร์ เอช บวกครับ นี่ นี้ด้วยครับ ก็ถ้าสมมติว่ายังไงครับ ถ้าพี่ไปบริจาคโลหิตที่ไหนนะครับ ในช่วงนี้คือที่ไหนก็ได้นะครับ ที่พี่บริจาคในช่วงนี้ของเดือนนี้ครับรบกวนพี่ไปที่ Facebook นี้ครับ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช คลิป กิฟต์บัตร กิฟต์ไลฟ์ PBL สามครับ เป็นแฟนเพจนะครับ ไปกดไลค์แล้วก็เข้ามา พี่เคยบริจาคไหมครับ
เป็นเลือดต่ำ
เป็นอะไรครับ
ไอ้ความดันต่ำ
อ๋อครับไม่เป็นไรครับยังไงถ้าเกิดว่าอ่าพี่รู้สึกไงครับที่ตอบตกลงบริจาคโลหิตกับพวกเราครับ
ก็รู้สึกดีใจที่ได้บริจาคเลือดให้กับคนที่ต้องการเลือด แล้วปกตินี่บริจาคบ่อยครั้งอยู่แล้วไหมครับ
เออบริจาค
โอ้มปลายนานมากแล้วนะครับก็อย่าลืมนะครับ
พี่คะถ้ายังไงอาจอาจจะโทรมาเช็คกับพี่ก็ได้นะคะ
แล้วตอนนี้นะครับเรามาเจอกับผู้ใจดีซึ่งมีดีกรีเป็นถึงดาวมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ปีนี้ครับน้องแก้มสวัสดีครับ
ค่ะ
อ่าครับวันนี้อยากให้น้องแก้มฝากอะไรกับเพื่อนๆให้ไปบริจาคโลหิตกันครับ
อ๋อ ก็ฝากเพื่อนๆนะคะ ช่วยกันบริจาคโลหิตค่ะค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณน้องแก้มครับ ขอบคุณมาก
He wasn't there when I needed him. Now he
ได้รายชื่อเยอะเลย
โอ้ดูหน่อยดูหน่อย
มีคน มากนี่ไง เห็นไหมต้องมีคนมาเข้าร่วมบริการเอ้ยก็มาเข้าร่วมโครงการเราเยอะมากๆแน่ๆโครงการเราจะไล่นั่นแหละคลังเลือดจะได้มีเลือดเยอะๆมาช่วยเหลือผู้ป่วยคนอื่นต่อไปนะคะ
สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็ไปอยู่ที่ไดอาน่าแล้วนะครับ ตอนนี้เรามาทำอะไรกันครับ
เรามาโครงการ PBL สิบสาม Give Blood Give Life ครับโอ้
ใช่ค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาตามหาผู้ใจดีในการบริจาคโลหิตให้กับโครงการของพวกเราค่ะ
และอีกสองสามวันข้างหน้านี้ค่ะรถโรงพยาบาลจากมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะคะ จะมาที่นี่เพื่อมาหาคนบริจาคเลือดกันค่ะ
ครับไปกันเลยครับ
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็ได้ผู้ใจดีที่จะมาร่วมโครงการกับเราอีกคนนึงแล้วค่ะค่ะสวัสดีค่ะน้องชื่ออะไรคะ น้องนะคะอายุเท่าไหร่แล้วคะสิบเจ็ดค่ะอ๋อแล้วเคยบริจาคโลหิตมาก่อนไหมคะไม่เคยค่ะ
ครับผมก็คือที่ไดอาน่าเนี่ยครับมันจะมีรถบริจาคโลหิตจากโรงพยาบาลสงขลานครินทร์มาครับครับก็คือตอนนี้คลังเลือดเราขาดเลือดอยู่ครับแล้วก็น้องสนใจมาบริจาคไหมเป็นเหมือนกับทำบุญทำกุศล
ค่ะสนใจค่ะ
อ๋อโอเคครับงั้นเดี๋ยวเจอกันวันพุธแล้วกันนะครับแล้วก็ส่วนนี้เป็นรายละเอียดครับของการเตรียมตัวในการบริจาคโลหิตอะไรอย่างนี้ครับก็เอาไว้อ่านได้นะครับก็เป็นความรู้
ค่ะอย่าลืมมาร่วมโครงการของเรานะคะ
ครับอย่าลืมครับสวัสดีครับ
จะมาเชิญบริจาคโลหิตแล้วเป็นไงบ้างครับชอบไหมครับ
จริงๆก็กลัวเข็มแต่ว่าก็อยากทำบุญ
อยากทำบุญนะที่กลัวเข็มเย้ บริจาคบ่อยไหมครับประมาณกี่ครั้ง
ครั้งที่สองเอง
ครั้งที่สอง
คือกว่าจะทำใจได้ไงค่ะ
เมื่อกี้เห็นพี่แอบเปิดนี้ให้ดูอ่า
นี่ครั้งที่สอง
ไปที่ไหนมาครับ
สยามนครินทร์เมื่อ
สยามนครินทร์
สภากาชาดไทย
ครับต้องรออีก สาม เดือนนะครับถึงจะมาบริจาคได้ใหม่นะครับและตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับพี่นะครับซึ่งเป็นผู้ช่วยแล้วก็เป็นผู้ดูแลของพวกเราทั้งหมดนะครับเป็น คนที่จัดการจัดสรรงานให้เรากับที่โรงที่ห้างไดอาน่าที่นี่นะครับกับพี่กึ้งคุณวรรณาจารีนะครับสวัสดีพี่กึ้งครับอ่า
สวัสดีค่ะ
พี่กึ้งเป็นไงบ้างครับกับโครงการของพวกเราครับ Give Blood Give Life ครับ
อ๋อสำหรับโครงการนี้นะคะ พี่ก็เป็นผู้บริจาคโลหิตด้วยนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยพี่บริจาคโลหิตมา สี่สิบเอ็ด ครั้งสี่สิบเอ็ด
โอ
ครั้งใช่ค่ะ
้
พี่ได้รับเข็มจากพระเทพแล้วนะคะ พี่ก็คิดว่าโครงการของน้องๆเนี่ยเป็นโครงการที่ดี โดยเฉพาะคนที่มีความรู้จริง มาให้ความรู้สำหรับลูกค้าและก็พนักงาน จะได้ร่วมกันบริจาคโลหิตเยอะๆนะคะ พี่ถือว่าการเสียสละอันยิ่งใหญ่เนี่ยคือการเสียสละเลือดเนื้อของเราเองค่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็ขอบคุณพี่กึ้งมากนะครับสำหรับความอนุเคราะห์ในวันนี้กับห้างไดอาน่าหาดใหญ่นะครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ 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 ขอบคุณเช่นกัน
เจาะเลือดเพื่อเอาเลือดไปใส่ถุงจริงๆนะคะ อันนี้เขาก็จะเป็นการเช็คว่าน้องๆเนี่ยมีความพร้อมหรือเปล่า ในการที่จะให้เลือดในครั้งนี้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งจะเป็นการตรวจตรวจตรวจเบื้องต้นเกี่ยวกับพวกเลือด
เคยบริจาคโลหิตไหมครับ
ไม่ครับ
อ่าแล้วคิดว่าจะบริจาคไหม
ก็ ก็คิดคิดอยู่
มันลำบากใจตรงนี้
ตกลงกับพี่ใช่ไหมว่าน้องจะนอนแล้วก็ให้เลือดไม่ลอย
ก็จะพยายามครับ
หล่อแล้วก็ต้องเป็นคนดีด้วยเนาะ
เอ๊ะแน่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 เอาแบบนี้น้องถ้าเกิดว่าน้องอยากนอนให้พอวันจันทร์ให้ไปนอนกับพี่เขาแล้วเดี๋ยววันอังคารพี่ก็จะพามาส่งแต่เช้าเลย
สงสารน้องพี่มาร์คสงสารน้อง
อะไรนะหลานน้องเต้ยจะพาไปนอนเองหรือเปล่าอ่ะขอบคุณน้องปาล์มครับอ่าอยากจะสอบถามพูดคุยกับรุ่นพี่ที่เป็นนักศึกษาแพทย์ก็ส่งข้อความมาได้โพสต์หน้าวอลได้นะครับเป็นแฟนเพจที่เปิดขึ้นใหม่สำหรับโครงการของเราโดยเฉพาะนะครับก็ฝากน้องๆจะมีรถรับบริจาคโลหิตนะครับจากทางโรงพยาบาลสงขลานครินทร์หรือว่าหน่วยคลังเลือดนะครับมารับบริจาคโลหิตกับน้องๆที่โรงเรียนเลยนะครับยังไงเพื่อเป็นการทำบุญร่วมกันนะครับเป็นการให้บริจาคเลือดของเรานะครับกับหลายๆคนที่เขาขาดโอกาสนะครับเราเป็นคนที่มีโอกาสที่ดีแล้วนะครับมีโอกาสทางการศึกษาที่มากกว่าคนอื่นมีโอกาสในการใช้ชีวิตที่ดีกว่าหลายๆคนนะครับเราอยากจะให้ทุกคนเป็นผู้ให้เป็นผู้บริจาคโลหิตให้กับคนที่ขาดหรือว่าคนที่มีไม่พอใครจะไปรู้ครับว่าสักวันหนึ่งเราอาจจะเป็นคนที่ต้องการรับเลือดก็ได้เพราะฉะนั้นวันนี้เรามีโอกาสที่จะให้เลือดแล้วอยากจะเชิญชวนน้องๆทุกคนนะครับไปร่วมกันบริจาคโลหิตและเป็นส่วนหนึ่งกับโครงการของเราครับ Give Blood Give Life PBL สงขลานะครับก็ขอเชิญ
ไม่ได้แต่ว่ากลุ่มนี้เขาเลือกที่จะ มารณรงค์เรื่องการบริจาคโลหิตนะคะ ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นต้องขอขอบคุณทางโรงเรียนนะคะ อาจารย์น้อย แล้วก็ผู้บริหารด้วยนะคะ ที่เปิดโอกาสให้นักศึกษากลุ่มนี้ได้มาทำกิจกรรม
君の隣はとっても居心地がよくて、甘くも優しくもあるの。君といる空気が溶けていく感じが何とも言えなくて好きよ。バカなとこが嫌いで、バカな。